โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับกลับมาอยู่ในเกมนี้อีกแล้ว กับผมเอง XDIN21 วันนี้เราจะมาแบบ เล่นเป็นฆาตกรเราจะได้เป็นไหมเนาะขอดิ ไม่ได้เป็นครับท่านผู้ชมโคตรดีเลยผมต้องไปเก็บตัว Jeff the Killer โอเคครับฆาตกรยังไม่ spawn นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่ามันจะขยับนะครับฆาตกรไม่ spawn หน้าที่ของเราคือหาของ หาของหาของ หาของ หาของ ถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลนั้นเก่านี่กระป๋องน้ำสามารถเอาไปขาย Jeff the Killer despawn Jeff the Killer ตอนนี้โผล่แล้วนะ ผมเก็บของยังวะ มาเก็บของละ ไหนนะ ทีนี้เปิดห้อง เจอแว่นตาครับเจอแว่นตาเก็บไปด้วยครับ นี่เก็บตะเกียงผมยังไม่ตายสักรอบเลยนะตั้งแต่การอัดคลิปมา เฮ้ย เราต้องหากุญแจครับอย่าลืมว่าทางออกอยู่ตรงนี้ครับเราต้องหากุญแจเพื่อ ไปแลกนะครับเหมือนโอ้โหฆาตกร กุญแจ ขอเก็บก่อน กุญแจ Jeff the Killer Jeff the Killer ตอนนี้จะฆ่าผมบอกโอเคครับโอเคครับเข้าไปแล้วครับเหลืออีก4 นาทีนะแล้วนี่เก็บของไว้ก่อน เก็บของเพื่อไป นะครับผมเคยชุบชีวิตเพื่อนแล้วครับจะได้ตังค์3 บาท หลายๆคน เห็นว่าเฮ้ยไม่ไปชุบชีวิตดีกว่า ต้องชุบชีวิตนะครับเขาคือแบบตัวล่อชั้นดีเลย ถ้าเขาตายไปคงจะแบบลำบากแย่นะ โอเคครับ มาไหนด้วย เจฟมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเจฟมา เราคงน่าจะตาย โอเคในนี้ไม่มีน้ำมันน้ำมันอยู่ไหนฟะ ไหนตรงนี้มีน้ำมันไหมเปิด โอ้โหไม่มีโอ้ผมนึกว่าเล่น Dead by Daylight ได้ซ่อมน้ำมัน น้ำมันอยู่ไหนวะ น้ำมันอยู่ไหน น้ำมันอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย น้ำมันอยู่ไหนอ๋อผมจะไม่ไปชุบชีวิตเพื่อนเพราะตอนนี้ มาเพราะตอนนี้ Jeff the Killer โอเคไม่ต้องละมีคนช่วยแล้ว ของอยู่ไหนฟะอยู่ไหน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 น้ำมันน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันที่เอาไว้เติมเครื่องอ่ะไม่ใช่น้ำมันที่เอาไว้ทอดไข่อ่ะโอ้ยเล่นมุกเยอะละ กับมุกโคตรเก่าเลย เฮ้เฮ้ชุบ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  หนีเลยเพื่อนหนีเลยหนีเลยเอาชีวิตรอดโอ้ตัวรอดฉันดี เพื่อนมาขอโทษที่ขัดจังหวะเพื่อนเอาน้ำมันมาจากไหนวะ ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาเอาน้ำมันมาจากไหนแม่งตรงน่าจะเป็นตรงแบบห้องบาสเกตบอลแน่ๆเลยห้องโถงใหญ่ๆอ่ะ โอเคครับเราจะเข้าประตูได้แล้วนะ ประตูตอนนี้จะเปิดครับ Jeff the Killer เขาจะฆ่าเราทันไหมครับผมไม่รู้ นะครับต้องออกละ เปิดทุกทีดิ โอเคออก เราได้เงินขายของ โอเคครับมีเงิน400ครับแล้วก็กุญแจ ไป ให้กับคนนี้ เย่ไม่ได้เลเวลเลย เย่ไม่ได้เลเวลเลยเฮ้ยชอบเลย ได้ skin มีดสุด epic เพกเราสามารถซื้อ skin ได้ครับ ซื้อ skin มีดอันนี้ ครับเป็น item สูตรวิเศษหรือเปล่าเฉพาะคนที่ขายอันนี้จะได้เท่านั้นผมไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ตายอยู่ดีเกตเติมน้ำมันเลยเพื่อน ผมไม่รู้ว่าน้ำมันนี้ มีผลอะไรต่อจรวดนะครับมันจะไปดาวอังคารดวงจันทร์หรือเปล่าวะ เปล่าวะ ว่าแล้วก็เราก็จะได้อัญมณีสีม่วงๆอะ เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราจะได้เริ่มเล่นแล้วโอเคมา สุ่มดูสุ่มกาชา เกลือ โอ้เกือบผมเกือบได้ไปแล้วโอ้อมองอัดแบบสมจริงแมปนี้มีตู้เซฟเยอะแล้วมีกาวดักหนูด้วย กาวดักหนูไว้ทำไมวะ แม่งจะทำให้ฆาตกรรู้ด้วย ครับไป โอเคครับโอเคนะครับระวังกาวดักหนูนะครับ โอ้ยเก็บอันนี้ เก็บโอ้ย despawn แล้ว despawn แล้ว อันนี้เข้าไม่ได้ เฮ้ มา อันนี้เข้า อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ซ่อนก่อนนะครับ ซ่อนนะ จะหาของจากตู้ไอ้นี้เหรอ จะหาของ โอ้ท่อแป๊บ โอเค ขึ้นบันไดกัน โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอามองอัด โอ้โห โอ้เจอกุญแจ เจอกุญแจ เจอกุญแจดีเลย เราต้องใช้อะไรสักอย่างนี่แหละสีแดงๆ ซึ่งเรายังหาไม่เจอนะครับไอ้สีแดงๆ เราสามารถแอบในตู้เซฟได้ ตู้เซฟโอ้ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าหนักมาก ฟ้าผ่าหนักหน่วง โอเคครับ เพื่อนเขาไข เขาจะปั่นไฟหรือเปล่าเนี่ยเขาจะซ่อมไฟ โอเค ตอนนี้ถังแก๊สใช้ได้แล้วเพื่อนเพื่อนมันอัดแบบสมจริงแม่งจะฆ่าเรา เราหนีเลยหนีเลยผมเคยทำแบบฆาตกรติดบั๊กเลยครับ ผมเคยทำฆาตกรติดบั๊กครับ แบบสมจริงแม่งจะ มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยโอ้โหเอามองอัดแบบสมจริงมันมาแล้วเอามองอัดแบบสมจริง100%เพื่อนระวังเอื้อเพื่อนขาหักแล้ว ครับเราระวังนะครับ เราระวังเอามองอัดแบบสมจริงนะครับ เราระวังก่อนนะโอเคนะโอเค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  โอ้เพื่อนกล้วยของเรา กล้วยเพื่อนกล้วยของเราตายแล้ว มามามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ช่วยเดี๋ยวช่วย <laughs> ขาขาขาโอ้ขาหักจนได้ขาหักจนได้เพื่อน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 โอ้โหโอ้วิ่งสุดชีวิตเลย ไม่เห็นเจออะไรเลยวะนอกจากของพวกนี้เนี่ยไม่เจอกุญแจที่มัน ปลดล็อกเลยเหรอวะ เกมนี้มันนะครับ ได้เป็นฆาตกรที่โหดครับ ผมตายอุตส่าห์ได้กุญแจ แล้วอุตส่าห์ได้กุญแจมา เกมนี้จะได้กุญแจสีม่วงหรือน้ำมันนะครับ เนื่องจาก ต้อง คุณจะได้กุญแจกับน้ำมันนะครับเนื่อง มาที่ล็อบบี้นี้ คุณต้อง เข้าประตูให้ได้ครับ ถึงจะแบบ ได้น้ำมันมาที่ล็อบบี้กับกุญแจนะครับโอเคตัดต่อไปตรงที่ผมได้เป็นฆาตกร Siren Head โอ้ Siren Head โอ้โห Siren Head มาอยู่ในเกมนี้ด้วย มา ตัดไปตรงที่ผมได้เป็นฆาตกรจริงอาจจะไม่ได้เป็นเลยนะ ในที่สุดผมก็ได้น้ำมันกับกุญแจไว้ที่โอเคต้องเดินไปทางออกให้เร็วที่สุด เปิดประตูสู่โลกภายนอก ขาย จริงๆก็สามารถเปิดกล่องสีแดงๆได้นะแต่ก็ไม่เปิด Level up ได้ไมเคิลไมเยอร์ จากฮาโลวีน เป็นตัวละครในฮาโลวีนเนี่ย ไมเคิลไมเยอร์เนี่ยโอเคตัดไปตรงที่ผมได้เป็นฆาตกรผมได้เป็นแล้ว ผมได้เป็นแล้วจังหวะนี้แหละผมจะใช้มีด คุกกี้เคลือบไอศครีม ในการฆ่าก่อนโอเคผมมาอยู่ที่ล็อบบี้ให้ทุกคนไปซ่อนก่อนให้ทุกคนไปหาของให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมจะฆ่าทุกคนที่แหละคือตาผมที่จะไปเก็บฆาตกร ก่อน มาอยู่ไหน อยู่ไหนพี่อยู่ไหน อยู่ไหน ไหน ไหน โอ้รอให้ไอ้นั้นเราจะโซน เราจะเป็นคนโซนกันนะครับ มาเราจะเป็นคนโซน ผู้ชายคนนี้แม่งติดปากหรือเปล่า นี่ขาหักไว้เพื่อน โคตรสะใจเลยตอนเวลาได้แทงคนนี้ จะหนีไปไหนจ้า จะหนีไปไหน คอหักไป หนีไปไหนจะหนีไปไหน หนีไปไหน ตายซะเถิดนี่ขาหัก นี่ จะไม่มีใครรอดจากเหตุ ไม่มีใครรอดจากเรื่องนี้ได้ มาทุกคนต้องตาย ต้องตายใครชุบใครชุบใครชุบ ใครคิดจะชุบ ใครชุบใครจะชุบ ใครจะชุบชีวิตนะ เฮ้ย หาตายซะเถิดนี่ ล่วงไป เฮ้ยโดนแรงดึงดูด ตายซะเถิด ตาย จะคิดว่าไปไหน จะไปไหน จะไปไหน มานี่มานี่ครับ เจ้าทีวีเกมมิ่งจะหนีไปไหนยังไงแกก็ไม่รอดอยู่แล้วแหละ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนล่วงไป จะหนีไปไหนเกมนี้อย่าหัวร้อนนะเกมนี้ได้โปรดอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อน มีจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน นี่ขาหักไป ตายไป พวกแกไหนกันหมด เผยตัวมา ให้ข้าได้ฆ่าซะเถิด เฮ้ยเจ้าพวกนี่ ให้ข้าได้ฆ่าซะเถิด เฮ้ย เขาเวลาจะหมดแล้วเนี่ยต้องหาให้เจอสิ ฉันต้องฆ่าคนให้ได้ ไหน พวกนั้นมันอยู่ตรงนั้นแรงๆนะ ไม่ อย่างน้อยเราก็ <sighs> ชนะนะ ชนะแบบ 75% น่ะเพราะรอดไปสองฉันได้เอาวิปครีมนี่จิ้มไปที่คนแล้วก็ตายคนนี้ได้กุญแจมา เดี๋ยวผมพิมพ์กู๊ดให้เขาอะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบายฮ่า